เงงงางระฆังวังเวงมา สาธุชน เจ้าข้า ได้ยินระฆัง หรือเปล่า ระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นรุ่มเงา ปุถุชน ที่ร้อนเราก็ยังคงเรา คงร้อน เงงงางระฆังวังเวงลอยเหมือนไล่ความสามถอยที่คอยพลานใจ คนกร่อน วัดว่าเงาไปเพราะคนห่างไกลเหมือนตัดรอนเสียงสวดโหยโรยอ่อนหนุ่มสาวง่วงนอนไม่อยากฟัง มีแต่คนแก่ตั้งใจแน่นิ่งสดับ ซึ่งพระธรรมสงบระงับ ดับเพลิงโลกีพ่ายพัง สืบการต่อไปคิดแล้วหัวใจช่างหนาวจังหนุ่มหนุ่มสาวสาวรุ่นหลัง จะมีใครฟังพระเทศกันเล่า เงงงางระฆังวังเวงมา สาธุชน เจ้าข้า ได้ยินระฆัง หรือเปล่า ระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นรุ่มเงา ริ้วแผ่วมา เบาเบาเสียงพระคุณเจ้าท่านสวดมนต์
ขอความเจริญพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมที่ชมรายการธรรมปฏิสันถานทุกท่าน อาตมาภาพได้ แสดงถึงคัมภีร์นักบริหาร ในเรื่องเจ็ดระวังสิบเอ็ดตั้งมั่น เพื่อท่านทั้งหลายนำไปเป็นหลักการบริหารตัวครอบครัวเขตประเทศชาติแล้ว ได้แสดงไปเจ็ดระวัง ในเจ็ดระวังนั้นได้แสดงไปสามตอน ตอนละ ครึ่งชั่วโมง ซึ่งถ้าท่านผู้ชมที่เพิ่งชมรายการใหม่ หากไม่ว่าประสงค์จะทราบก็โทรศัพท์ติดต่อไปยัง สถานี เพื่อจะได้ติดต่อสอบถามจะได้เป็นประโยชน์เป็นข้อคิด หรือจะนำไปเสริมเพิ่มในการบรรยาย ในเชิงธุรกิจ และเชิงบริหาร นอกจากเจ็ดระวังแล้ว นักบริหารต้องมีคัมภีร์สิบเอ็ดตั้งมั่น ในการทหาร นอกจากมีการระวังแล้วจะต้องมีการตั้งมั่น ระวังอย่างเดียวไม่พอการตั้งมั่น ซึ่งจะต้องเป็นหลักของการจัดการมีกำแพง มีอาวุธ มีความซักซ้อมพร้อมใจกัน นี่คือหลักของการทหาร คนเราก็เหมือนกันเจ็ดระวังยังไม่พอ ต้องสิบเอ็ดตั้งมั่น สิบเอ็ดตั้งมั่นมีอะไรบ้าง มีดังต่อไปนี้คือ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีใจเป็นธรรม ไม่มีข้อตำหนิเลวร้าย รักษาร่างกายไม่ให้วิปริต รักษาจิตไม่ให้วิปลาส ฉลาดในเชิงภาษา มันสนทนากับผู้เชี่ยวชาญ มันวิจารณ์ประเด็นดังในสังคม มันระดมความคิด มีเวลาทบทวนถูกผิด เก่งในการปกปิดความลับ นี่คือสิบเอ็ดตั้งมั่น ก็จะขอคุยกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเป็นตอนๆไป ประการแรกในสิบเอ็ดตั้งมั่นก็คือว่ามีวิสัยทัศน์กว้างไกล เราได้ยินคำว่า vision vision แปลว่าวิสัยทัศน์ ว่า vision vision นั้นจะต้องมีความกว้างไกลครอบคลุม แต่การจะหา vision นั้นคืออย่างไร vision คืออะไรคือมีความรู้ มีความสามารถ มีความเฉลียวฉลาด มีความเก่งกาจในภาษา จึงจะได้ชื่อว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่สมบูรณ์แบบ ประการแรกต้องมีความรู้ นักบริหาร จะต้องหมั่นศึกษาเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ รู้จักการอ่านหนังสือเยอะๆและเป็นหนังสือหลัก นอกจากนั้นแล้วก็อ่านหนังสือแตกแขนงออกไป หรือดูฟังอะไรซึ่งเป็นความรู้และก็อย่าลืมว่า จดซะด้วย เมื่อรู้ยังไม่พอต้องจดสมุดเป็นที่สอง สมองเป็นที่หนึ่ง เพราะสมุดเป็นเครื่องช่วยความจำและก็เดี๋ยวนี้ มีอะไรตั้งเยอะแยะเป็นการช่วยความจำและเตือนความจำ เช่น โทรทัศน์ กล้องเล็กๆ โทรศัพท์มือถือ ซึ่งบรรจุข้อมูลในเชิงบริหารและในการรับข่าวสารและส่งข่าวสาร และในการถามข่าวสาร เอ็ม พี สาม เล็กๆ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ส่งเสริมความรู้ ที่จะทำให้เรามีความรู้เยอะๆก็เหมือนกับที่ท่านผู้ชมชมรายการอยู่ขณะนี้ ก็เป็นการส่งเสริมความรู้ ถ้าจะมีความรู้ท่านก็ต้องฟังต้องดู แต่ถ้าอยากจะมีความรู้ฟังดูคราวเดียวไม่พออยากจะเก็บ ก็ต้อง มีการบันทึก ในระบบภาพจะบันทึกเป็นเสียงก็ได้ แต่ในระบบเสียงบางเรื่องบันทึกเป็นภาพไม่ได้ หรือบางเรื่องจะต้องติดตามก็จะต้องลงทุนโทรศัพท์ไป จัดหาจัดซื้อมา นักบริหารที่มีความรู้ รอบตัวความรู้รอบด้านความรู้รอบโลก จึงจะกล่าวว่าเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ และจะมีความรู้และมีความสามารถ ในความสามารถของเราจะเป็นที่ยอมรับนับถือของคนอื่น ในความสามารถของคนอื่นจะเสริมเพิ่มเติมความสามารถของเรา ในความสามารถของเราจะทำให้คนที่เราสั่งการ นับถือ ในความสามารถของเราจะทำให้คนอื่นเกรงใจ ดังนั้นความสามารถจึงมีความสำคัญ ที่จะเป็นวิสัยทัศน์ ในมุมของการแสดงออก ในมุมของการนับถือ นอกจากมีความสามารถแล้วมีความเฉลียวฉลาด ในการที่จะคิด พูดทำอย่างเฉลียวฉลาด นอกจากมีความเฉลียวฉลาดแล้วต้องเป็นผู้เก่งกาจในภาษา นักบริหารจะต้องรู้จักภาษาของตนเองดีเสียก่อน ให้ลึกซึ้งเสียก่อน และเมื่อภาษาของตนเองดีลึกซึ้งแล้ว ภาษากลางคืออะไร ปัจจุบันเขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง การที่เราศึกษาเรียนรู้ภาษาอังกฤษเยอะๆเราไม่ต้องรอใครแปล ฟังดูปั๊บจับความได้เลยถ้าจะรอแปลใครเขาจะแปลให้เรา และหากแม้ว่าเรามีอีกหลายภาษา ซึ่งเรามุ่งจะไปทำมาหากินกับเขา นั่นเป็นความ นั่นเป็นการแสดงว่า นักบริหารผู้นี้มีวิสัยทัศน์โดยองค์รวม เมื่อท่านผู้ชมชมดังนี้แล้วรู้ดังนี้แล้วลองสำรวจดูซิว่าเราขาดข้อใด เราหย่อนข้อใดเราพร่องข้อใด พัฒนาตรงนั้น และก็เรื่องนักความเก่งกาจทางภาษานี้ ที่กล่าวต่อท่านนี้ก็ไม่ใช่ว่าตนเองเก่งเพราะไม่เก่ง จึงนำมาบอกว่าทำให้พลาดโอกาสอีกมหาศาลในแต่ละวันแต่ละวัน เปิดดูข่าวโทรทัศน์ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่อง รู้ก็นะแค่ แค่ I me my myself he she it them their อะไรพวกนี้พอจะรู้บ้าง ภาษาพื้นๆก็พอจะรู้บ้างเรียกว่า snake snake fish fish งูงูปลาปลา เมื่อตนเองด้อยเช่นนี้ จึงทำให้นึกถึงว่า ถ้าท่านประสงค์จะพัฒนาตนเอง ท่านก็ต้อง เป็นผู้ที่เก่งกาจภาษาของตนเองก่อน แล้วก็เก่งภาษากลางคือภาษาอังกฤษ ต่อจากนั้นจะขยายเป็นภาษาอะไร ก็ขอให้พิจารณา จุดที่เราไปทำมาหากิน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ววิสัยทัศน์ของเราจะกว้างไกล ส่งก็ส่งได้ไว รับก็รับได้เร็ว มันก็เป็นการพัฒนาโอกาสก็เป็นของเรา นี่จึงเป็นข้อเตือนใจว่ามีวิสัยทัศน์ก็คือมีความรู้มีความสามารถมีความเฉลียวฉลาด เป็นผู้เก่งกาจในทางภาษา นอกจากมีวิสัยทัศน์กว้างไกลแล้ว จะต้องมีใจเป็นธรรม คำว่ามีใจเป็นธรรมนั้นในทุกระดับจะต้องปราศจากอคติ ได้แก่ความลำเอียง อันที่จริงอคติมิได้แปลว่าความลำเอียง แต่แปลว่าไปไม่ได้ ไปไม่รอด แต่เนื่องจากเมืองไทยสมัยเดิมเป็นเมืองน้ำจึงมีการแปลอคติเป็นเชิงเปรียบ เปรียบเหมือนเรือ ที่ลำมันเอียง เอียงแล้วมันก็ล่ม แปลว่าล่มแล้วก็จม ล่มแล้วสิ่งที่มีอยู่ก็เสียสลายหายไปเขาเรียกล่มสลาย จึงแปลอคติว่าลำเอียง แต่ถ้าตรงตัวแล้วแปลว่าไปไม่ได้ ไปไม่รอด ผู้ที่มีอคติประจำใจอยู่ ไปไม่ได้ ไปไม่รอด ดังนั้นจึงต้องปราศจากอคติ ก็คือมีใจเป็นธรรม เพราะเอียงเพราะรักก็โฉด เอียงเพราะโกรธก็ชั่ว เอียงเพราะหลง ก็มั่ว เอียงเพราะกลัวก็หม่นไหม้ อคติจึงเป็นสิ่งที่ไม่ดี เอียงเพราะรักทำให้เราโฉด เรารักใครชอบใจใครหลงใคร เป็นความโฉด เอียงเพราะโกรธก็ชั่ว ถ้าเรามียศมีตำแหน่ง เราโกรธใครเราไม่ชอบใคร คนดีเราก็ขัดขวาง ยิ่งคนดีที่ขัดขวางความไม่ดีของเรา เราก็ยิ่งทำลายเขา เมื่อเราทำลายเขาอะไรจะเกิดขึ้น ความหายนะความไปไม่ได้ของตัวเรา และงานในหน้าที่มันก็เกิดขึ้น ส่วนตัวผู้เอียงเองกลายเป็นคนชั่วโดยไม่รู้ตัว เอียงเพราะหลงก็มั่ว หลงยศหลงตำแหน่ง หลงว่าตัวเองเก่งมีอำนาจ หรือหลงว่ามีความรู้เดี๋ยวก็มั่ว เอียงเพราะกลัวก็หม่นไหม เป็นคนขี้ขลาดตาขาว กลัวแม้กระทั่งไม่กล้าคิดบางเรื่อง คิดบางเรื่องแล้วก็กลัว ว่าจะไม่สำเร็จ เกิดปัญหาก็กลัว เพราะที่สุดมันก็หม่นไหม้สำหรับตัวเอง คนขี้กลัวเนี่ยหน้าตามันเศร้าหมอง อาการมันออก งานมันจึงไม่ก้าวหน้าและขาดการพัฒนา ข้อที่สองนี้จึงเป็นต้องสำรวจตรวจดูด้วยตนเอง จะให้ใครมาชี้เราเนี่ยไม่ได้ แล้วก็ดูสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราว่า เราเอียงข้อใด ความไม่เป็นธรรม เกิดขึ้นกับคนอื่น เสียหายก็มากอยู่แล้ว แต่ความไม่เป็นธรรมอันเกิดจากตัวเราเป็นส่วนที่ทำลายอย่างยิ่งเพราะเรากลายจะเป็น จะกลายเป็นผู้ทำลายตัวเรา ทำลายบุคลากรที่ดีในสังคมทำลายกฎระเบียบนักบริหารจับต้องไม่ทำอย่างนั้น นี่คือข้อที่สอง ต่อจากมีวิสัยทัศน์กว้างไกลมีใจเป็นธรรม ประการต่อมานักบริหารจะต้องไม่มีข้อตำหนิเลวร้าย นักบริหารที่ดีต้อง ปราศจากข้อตำหนิที่เลวร้าย ตอนนี้จะข้อตำหนิอะไรเลวร้ายล่ะ ก็จะต้องมาแสวงหาในตัวของเรา ลองสอดส่องมองดูในตัวเรา นักศึกษานักบริหารที่ไม่มีข้อตำหนิเลวร้ายก็คือว่า ไม่หลงกามารมณ์ ไม่หลงความนิยมความร่ำรวย สินทรัพย์ ไม่รับสินบนไม่เป็นคนหลงตัวไม่มามัวยศตำแหน่ง ไม่กลั่นแกล้ง จำเลย ไม่ทำความคุ้นเคยกับคนชั่ว ไม่หลงโลกไม่หลงตัว ทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นข้อตำหนิที่เลวร้ายสำหรับนักบริหาร นักบริหารจะต้องไม่ไม่หลงกามารมณ์ นักบริหารซึ่งเป็นผู้ชาย จะต้อง ไม่หลงกามารมณ์ ไม่ฝักใฝ่ในกามารมณ์ ไม่รนจนหวนหา และสำหรับนักบริหารซึ่งเป็นผู้ชายและเป็นอันตราย เพราะอะไรเพราะถ้ารูปร่างดี สุขภาพดีปัญญาดีความรู้ดีเงินทองดียศตำแหน่งดีนั่นคือที่มาของการ หยิบยื่นกามารมณ์จากผู้หญิงทั้งหลาย หากไม่ว่าไปหลงกามารมณ์เข้าก็จะต้องพบกับความวิบัติ ในขณะที่ยศตำแหน่งเจริญขึ้นและมันก็มาพร้อมๆกัน ส่วนนักบริหารผู้หญิง จะต้องไม่รนจวนหวนหาไม่รนจวนหวนให้ ในเรื่องของกามารมณ์ อะไรเหมาะอะไรควรก็ดู ถ้าหลงกามซะแล้วมันกลายเป็นข้อตำหนิที่เลวร้าย ดังนั้นจึงจะต้องไม่หลงกามารมณ์ไม่หลงนิยมความร่ำรวยและสินทรัพย์ อย่าทำการอะไรเพื่อจะให้เกิดความร่ำรวย คำว่านักบริหารมิได้หมายความว่าจะต้องรวยเรื่อยไป อาจจะดูเหมือนเป็นคนจนก็ได้ หรือหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้ แต่ถ้ารวยแล้วที่มี ต้องบอกที่ที่มาให้ได้ ถ้าที่ที่ของที่มีบอกที่ที่มาไม่ได้แสดงว่าโกง ถูกตำหนิ ถูกระแวงถูกสงสัยถูกตรวจสอบ จะต้องไม่หลงนิยมความร่ำรวยสินทรัพย์ไม่รับสินบนคือปราศจากโลภะ อย่าเห็นแก่เงินอย่าเห็นแก่ของกำนัน ที่เขาเรียกว่าจิ้มกล้อง ถ้าหลงจิ้มกล้อง รับสินบนซะแล้วไปไม่รอด คนที่เขาให้เรานั้นน่ะเขาจะให้ฟรีๆเหรอ ให้เฉยๆเหรอโดยไม่คิดอะไรท่านผู้ชมลองคิดดูเถอะว่า ท่านเอาพวงมาลัยไปไหว้พระพวงเดียวธูปสามดอก ท่านขออะไรจากพระบ้าง ท่านเอาอาหารไปถวายพระเอาทายธรรมไปถวายพระท่านอธิษฐานอะไร ท่านไปไหว้เจ้าท่านอธิษฐานอะไรให้น้อยแต่อยากได้มากเหมือนกัน คนที่เขาเอาสินบนมาให้ นักบริหารนั้น ไม่ว่าจะระดับไหนก็แล้วแต่เขาจะต้องได้มากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงหรือการปกปิดความชั่วความเลวหรือการต่อรองร้องขอ ดังนั้นจะต้องไม่รับสินบน ไม่เป็นคนหลงตัวอย่านึกว่าตัวเองเก่ง เรายอดเราเยี่ยม หลงไม่ได้ ไม่เมามัวยศตำแหน่งอย่าบริหารแบบเอายศตำอยากได้ก็คลุกคลีเลเท้าเข้าหา ได้มาก็ข่มเหงคนอื่น และเป็นคนยืนเอามือขัดหลัง แปลว่าหลังแข็งปราศจากมัทวธรรม หรือคารวตธรรมคือความอ่อนน้อมถ่อมตน นักบริหารที่จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่ในคตำหนิ ถ้าผู้ชมลองดูซิว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา เสด็จพระราชดำเนินไปที่ไหนก็แล้วแต่พระองค์จะก้มลงหาประชาชน ก้มหน้าลงมามองประชาชนไม่เคยยืนเอาพระหัตถ์ ขัดหลังหรือขัดพระปฤษฎางค์เพื่อคุยกับประชาชนเลย นั่นเป็นเครื่องบ่งบอกว่ามัทวธรรมคือความอ่อนน้อมถ่อมพระองค์นั้นเป็นที่รัก แต่นักบริหารบางคนเป็นที่เกลียดชัง ก็เพราะว่า เป็นคน เมามัวยศตำแหน่ง คิดว่าใหญ่แล้วจะให้คนกราบไหว้ อันที่จริงจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ จะได้ไม่กล่าวว่าเป็นคนเมามัวยศตำแหน่ง ไม่กลั่นแกล้งจำเลยคือถ้ามีผู้ที่ผิด และเราจะต้องตัดสินเราจะไม่ถือโอกาสกลั่นแกล้ง ผู้ที่มีความผิดนั้น ไม่ทำความคุ้นเคยกับคนชั่ว นักบริหารในทุกระดับนั้นอย่าพึงสมคบกับคนชั่ว ถ้ารู้ว่าเขาชั่วแล้วจงรู้จักแบบชั่วครั้งชั่วคราว อย่าทำสนิทชิดเชื้อ เพราะคนชั่วจะพาให้เราตกต่ำ คราวนี้เราดูคนชั่วออกไหม ต้องดูให้ออก คนชั่ว เริ่มจากคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว คราวนี้คิดชั่วเรามองไม่เห็น เราจะดูจากอะไรก่อนล่ะการกระทำบางทีเราก็มองไม่เห็นดูคำพูด หทายสะสัทธิสีวาจา วาจาที่พูดออกมานั้นสะท้อนใจของผู้พูด คนชั่วจึงพูดชั่ว เมื่อจะชวนเราไปก็จะไปในที่ชั่ว ในกลุ่มคนก็จะเป็นกลุ่มกระทำความชั่ว จะเป็นข้อตำหนิเลวร้ายที่จะเกิดขึ้น ทำให้งานบริหารของเรานั้นสะดุด และได้รับเสียงติฉินนินทา จากสังคมเสมอ ดังนั้นนะจึงจะต้องไม่ทำความคุ้นเคยกับคนชั่วไม่หลงตัวหลงโลก ในการ เป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าหลงตัวอย่าหลงโลก ว่าทุกอย่างมันจะยั่งยืนนาน มันไม่มีอะไรยั่งยืนนาน ยังไม่รู้ว่ากรรมจะมาเกณฑ์ นายเวรจะตามมาทวงเมื่อไหร่เลย ไปหลงตัว ไปหลงโลกเขา ก็นึกว่าสิ่งเหล่านั้นจะถาวร ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ของถาวร เพราะทุกอย่างในโลกนี้ ตกอยู่ในกฎของอนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังหรืออทุวังไม่ยั่งยืน อนัตตาไม่มีอะไรเป็นของเรา บทบาทที่เราแสดงออกไปทำออกไปนั้นตามหน้าที่ตามอำนาจ อันเขาไตร่ตรองแล้ว และเอาเราไตร่ตรองซ้ำซ้อนซ้ำซาก ซ้ำแล้วซ้ำอีกอีกครั้งหนึ่ง นี่คือไม่มีข้อตำหนิเลวร้าย รักษาร่างกายไม่ให้วิปริต และบริหารที่ดีนั้นต้องดูแลร่างกาย คืออาหาร อากาศ อาวาส ออกกำลังกายระบบขับถ่ายดีมีแพทย์ประจำตัว อาหาร การกินการอยู่ต้องดูสุขภาพ เพราะมันเข้าปากไปแล้วเอาออกไม่ได้ ตะกระตะกรามตามใจนักร่างกายก็หมดสง่าราศี เกิดโรคภัยไข้เจ็บ นะ เอาที่ตะกระกินมากเกินไปก็อ้วนเกินไป บางคนก็ผอมจนเกินไป ร่างกายไม่แข็งแรง จะต้องรักษาร่างกายไม่วิปริต นอกจากอาหารและอากาศอยู่ในที่ที่มีการระบายถ่ายเท และอย่าติดแอร์ ห้องติดแอร์ไม่เป็นไรแต่คนอย่าติดเฉพาะห้องแอร์ กล้าที่จะออกไปงานกลางแจ้งได้ และในการหลับนอนนั้น จะต้องนอนในที่ที่มีอากาศถ่ายเทดีๆเพราะอาหารอดอาหารเจ็ดวันนะถึงจะตาย บางทีเจ็ดวันก็ไม่ตาย แต่ขาดอากาศที่ดีซึ่งมีออกซิเจนนั้นสมองเสียเลือดเสีย และบางทีก็เรียกช็อกออกซิเจนไม่ได้ อาวาสที่อยู่อาศัยจะต้องดูให้มันเหมาะสม ออกกำลังกายมีการบริหารกาย ระบบขับถ่ายดีต้องดูแล ระบบในร่างกายของเราระบบขับถ่ายของเราไม่เช่นนั้นมันจะเป็นปัญหาน้ำตาน้ำมูกน้ำหูน้ำลาย รวมทั้งนะการขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ถ้ารู้สึกผิดปกติเมื่อไหร่ ต้องมาสู่ข้อสุดท้าย นะมีแพทย์ประจำตัว ต้องไปหาหมอและต้องเชื่อหมอ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาแล้วนี้ สี่ประการคือมีวิสัยทัศน์กว้างไกลมีใจเป็นธรรมไม่มีข้อตำหนิเลวร้าย รักษาร่างกายไม่ให้วิปริตเป็นเพียงสี่ข้อ ที่เหลือจากนั้นจะพูดถึงคัมภีร์นักบริหาร อีกตอนหนึ่ง เพื่อท่านทั้งหลาย จะได้สามารถนำคัมภีร์นักบริหารนี้ เอาไปใช้ ในชีวิตประจำวัน เอาไปสอนเอาไปบรรยาย และจะได้ประสบความสำเร็จในเชิงบริหาร บัดนี้รายการ ธรรมปฏิสันถานช่วงนี้ ใกล้หมดเวลาแล้ว จึงขอเงื่อนงดเลื่อนลดคัมภีร์ เทศมาเท่านี้พอสมประสงค์ ขอบุญฟังเทศตามเจตจำนงจงได้เสริมส่งให้วัฒนา อายุยืนยาวอยู่ราวราวร้อยจะมากจะน้อยตามปรารถนา ทรัพย์สินเงินทองไหลนองเนื่องมาเหมือนสายธาราอย่าให้ขาดมือ ให้มีราศีทุกที่ถิ่นฐานนอกบ้านในบ้านผู้คนนับถือ ยศศักดิ์โสพลผู้คนเลื่องลือเกียรติก้องระบือด้วยคุณความดี ให้มีพลังดังพญาช้างสารจิตใจกล้าหาญปานราชสีห์ ผิวผ่องยองใยไร้ฝ้าราคีตลอดชีวีมีสุขสำราญ อำนาจไตรรัตน์พิพัฒน์ผลผลให้โยมสุขล้นในทุกสถาน ได้เทศนามาพอประมาณขออวสานและขออำนวยพร